มาดูสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันบ้างถึงแม้สถานการณ์ดูเหมือนจะสงบนะคะแต่ว่าชาวบ้านเขาไม่เบาใจค่ะไม่กล้าจะออกไปทำไร่ทำนา กลัวว่าจะมีการปะทะครั้งที่ 3 แล้วก็ยังไปเจอระเบิดที่ไม่ทำงาน กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยค่ะ แม้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคงอยู่ในความสงบไม่มีเหตุความรุนแรงแต่ชาวบ้านไม่วางใจ กลัวจะมีเหตุปะทะครั้งที่ 3 ทำให้เกษตรกรในพื้นที่บ้านตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตมันสำปะหลังก่อนกำหนดเพราะว่าไร่อยู่ห่างจากแนวปะทะแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
มาเก็บกลัวมันจะเสีย มันจะมีรอบสามก็มีแต่ก็ต้องมาเก็บก่อนจะทิ้งไว้มันก็จะเสีย มันจะเน่ามันจะอะไร แล้วแต่ทางการเขาสั่งเราเตรียมเขาให้เตรียมเราก็เตรียมอพยพส่วนมากก็เป็นเด็ก ผู้หญิงคนแก่ ผู้ชาย ชลบก็แล้วแต่ ความสมัครใจ
ตลอดทั้งวันมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงและชาวบ้านซึ่งเป็นเจ้าของไร่นาไปสำรวจจุดที่ระเบิดตกในนาข้าวก็มีหลุมระเบิดหลุมใหญ่หลุมเล็กบางจุดพบลูกระเบิด BM-21 ที่ยังไม่ทำงานหลายลูกด้วยค่ะทางด้านของตำรวจตระเวนชายแดนกองกำกับการ 12 สำรวจโดยรอบพร้อมกับนำถุงพลาสติกผูกไว้เป็นสัญลักษณ์และเตือนชาวบ้านไม่ให้เข้าพื้นที่จนกว่าชุด EOD จะเข้ามาเก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิดเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ